ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม MI Mos วันนี้เราอยู่ในเกม Heartopia ทุกคนHeartopia เป็นเกมใหม่นะทุกคน นี่เลย น่ารักมากทุกคน อันนี้คือเป็นตัวละครฉันเองอะ six seven นะไม่ใช่ อันนี้เป็นท่าทักทายในเกมนะทุกคน มันจะเรียกว่าบากะใช่ปะ <laughs> จำไม่ได้มันบาบาอะไรเนี่ย แต่สำหรับฉันคือ six seven <laughs> โอ้ย มาทุกคน อันนี้คือเป็นบ้านของฉันเอง ฉันตั้งชื่อว่าบ้านหรูในวันสิ้นโลกนะทุกคน อันนี้บ้านหรูในวันสิ้นโลกก็ต้องปลูกแปลงผักไว้ เลยพูดก่อนว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมแนวแบบสร้างบ้าน ปลูกผัก ตกปลาอะไรเงี้ยเกมแบบเรื่อยๆเปื่อยๆอะไรเงี้ย แต่มันจะออกแนวผสมแบบความแบบ RPG นิดนึง ถ้าฉันเปรียบเหมือนเกมไหนนะ ความรู้สึกฉันจะบอกว่ามันเหมือนเกม ชื่ออะไรวะ มัน My Time at Portia ฉันจำได้ฉันเคยเห็นมีคนเล่นอยู่อะไรเงี้ย ในสมัยก่อนนะที่ฉันเคยเห็นคนเล่น มันจะคล้ายๆกับเกมนี้เลยทุกคน คือแบบ ตัวละครน่ารักมากทุกคน อันนี้เราสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ด้วยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบ้านของฉันทุกคน ตอนนี้คือฉันเพิ่งเล่นไปไม่เท่าไหร่เองทุกคน ก็จะมีการปลดพัฒนาเวล สามารถปลดล็อกอะไรต่างๆ ได้อีกมากมายทุกคน อันนี้ก็จะมีโต๊ะ craft ทุกคนเอาไว้ craft พวก สิ่งของตกแต่งบ้านหรือว่าของที่ต้องใช้ทุกคน ใช่เกมนี้ มันจะออกแบบ RPG หาของนิดนึงแบบไปฟาร์มไม้อะไรเงี้ย จะใช้คำพูดไม่ถูกอ่ะแต่ฉันแพ้ทางเกมแบบนี้ด้วย ฉันบอกเลยฉันติด แต่พูดตามตรงนะว่า ไม่รู้ว่าถ้าแบบเราเล่นเกมนี้ติดหนักๆจริงๆ เราไม่รู้ว่าเราจะลงคลิปอะไรในช่อง YouTube เราดี ก็ถือว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิว Day 1 ทุกคน <laughs> ไม่ถึง Day 1 ประมาณ 2 ชั่วโมง คือฉันแอบนั่งเล่นในคาบภาษาไทย คือเพิ่งโหลดเข้าเกมได้ทุกคนใช่อีน่ารักมาก อันนี้คือเป็นร้านค้าทุกคน มีแมงกะไซด้วยนะ <gasps> เดี๋ยวนะ เติมครั้งแรกได้แมงกะไซสีชมพูคันนี้กันเหรอ แล้วทุกคนดูแมงกะไซปกติของฉัน เรียกมาตรงนี้เลย ใช่ทุกคนเราสามารถเอาไอ้นี่ เข้ามาในบ้านได้ มอไซค์รวมถึงไอ้นี่ด้วยทุกคน ใช่ อ๋อ ฉันลงเป็นคลิป short ไปนี่ว่าฉันปลูกไอ้นี้ในบ้าน จริงๆมันสามารถปลูกนอกบ้านได้นะทุกคน แต่คือ นอกบ้านอ่ะ ถ้าเราปลดพื้นที่ไปไม่ได้เยอะอะไรเงี้ย มันก็จะปลูกได้แค่ตรงบริเวณพื้นที่ของเรา ตอนแรกคือฉันอะอยากลองปลูกข้างฝั่งนี้ เพราะว่าฉันไม่อยากติดข้างบ้านเพื่อนบ้านเท่าไหร่อะไรเงี้ย แบบฝั่งนี้มันดูโล่งดีฉันชอบ วันนี้ถามว่าฉันจะมาทำอะไร ฉันมารีวิวแล้วฉันก็เก็บไปดิ เก็บไงอ่ะ เอารถออกไปดิ เอารถออกไงอ่ะ แหวน ไป ออกไป โอเค ปิดประตูทุกคน อันนี้ก็จะเป็นความลับทางราชการนิดหนึ่งก็คือการตก <laughs> เราจะมาตกแต่งบ้านทุกคน ตอนนี้ของเราไม่เยอะมากทุกคน ก็เล่นวันแรกกันเนาะทุกคน เราก็จะมาตกแต่งตามที่เรามีอยู่ เราบอกเลยว่าเราเป็นคนชอบแบบมินิมาร์ทมาก ก็คือยัดทุกอย่างแม่งลงอยู่ในเนี้ย ฉันว่ามีโต๊ะข้างเตียงอีกอันหนึ่งก็น่าจะดีนะ ดูเลิศ ดูเลิศอยู่ โคมไฟ โคมไฟสองฝั่งมันจะดีป่ะวะ หรือว่าปลูกต้นไม้ดี ฉันจำไม่ผิดว่ามีแคคตัสอยู่ต้นหนึ่ง นี่แคคตัส นี่อุ้ย สวยงามทุกคน โต๊ะครับ ย้ายดิ เอาไว้ตรงไหนดี ทำงานนี่เหรอ เอาไว้ติดประตูหน้าบ้านแล้วกันทุกคน เครียดว่ะ ฉันเป็นคนตกแต่งบ้านไม่ค่อยเก่งนะทุกคน คือแบบฉันชอบทำตามใจฉันอะคือฉันอยากจะทำอะไรก็ทำอะ ก็เลยแบบ การแต่งบ้านของฉันก็อาจจะทุเรศอุบาทนิดนึง โอเค ฉันชอบจับบ้านแบบเป็นโซนๆนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็คือเราไปแลกมาจากไอ้นักสะสมนะทุกคน มันจะเป็นขายแบบลดราคา ถ้าทุกคนเล่นแป๊บเดียวน่าจะถึงเขา เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ เอาวางไว้กลางบ้านดีกว่าไหม เอามาสิ feel แบบ เอ้ย อุ้ยอุ้ยไม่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  ดินเนอร์ ดินเนอร์ feel ดินเนอร์นิดนึง เลิศอยู่นะ ดินเนอร์แล้วก็นอนเลย โอเค ประมาณนี้แล้วกัน อุ้ย โรแมนติกเวอร์ ไม่ใช่แล้วนะ ของราคาถูกๆ ฉันเป็นคุณหนูไฮโซแล้วทุกคน เอ๊ะแป๊บนึงนะ มันไม่ตรงกัน โอเค นี้ ต้องมีอะไรวางอยู่บนโต๊ะไหม เปิดหน้าต่างได้ปะวะทุกคน อะไรดี แต่ก็นะทุกคน ว้าย แบตจะหมด <laughs> I'm sorry ทุกคน ชาร์จแบตก่อน ตกกระจายเบิดเลย เราเอาโต๊ะตัวนี้ออกมาแล้วกันทุกคน เราวางไว้ จริงๆก็อยากไว้เป็น วางไว้ก่อนละกัน โต๊ะหรอ เข้ามาแล้วทำงานง่ายๆ ก็น่าจะตรงนี้แหละ โอเค แล้วก็เราเอาโต๊ะตรงนี้มาไว้ตรงนี้ดีกว่าทุกคน หมุนนิดนึง หมุน โอเค เราจะเอาบ่อเลี้ยงปลาออกมานะทุกคน นี่ มันทะลุกำแพงอ่ะ เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ เฮ้ย โรแมนติกไหมทุกคนโรแมนติก เอ๊ะรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยสมมาตร balance เลยอุ้ยแต่ก็สมมาตรอยู่นะ ทุกคนเรามีปลาอยู่2ตัว ระหว่างปลาช่อนยุโรปกับปลากระพงขาวเราอะไรดี ปลากระพงขาว เพราะว่าจะเก็บปลาช่อนไปกินโอ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น อ๋อ แล้วกดยังไงอะ ทุกคนเราอ๋อนี่ไงเอาปลาใส่ โอเค กดเอาออกได้ปะ เอาออกไงอะ อุ้ยมีแสงด้วยทุกคน เฮ้ยเลิศว่ะ เพิ่งลองเล่นครั้งแรกนะทุกคนจริงๆนะทุกคนมันมีสิ่งนี้ด้วย <laughs> อันนี้คือเป็นที่ VIP นะทุกคน เป็นความลับทางราชการ มีอะไรอีกเรามีอะไรในบ้านอีก เรามีเตาปิ้งขนมปังแต่เราไม่รู้จะเอาเตาปิ้งขนมปังไว้ไหนอะทุกคน เราว่า ที่จริงมันน่าวางไว้ข้างเตียงมากเลยอะ เอา อันนี้ออกดิ ลบอ้าวโอ้เปลี่ยนสีได้ด้วยหรอเจ๋งวะ เก็บ แล้วก็ วางไว้บนโต๊ะใบนี้ก็ได้มั้ง เตาปิ้งขนมปังวางไว้บนโต๊ะหรูๆ โอเคนี่ ไปกินกันคนละแผ่นเด้ออุ้ยกินได้ปะ อะไรอ่ะเมื่อกี้กดเปิดไปแล้วมันคืออะไร เฮ้ยมันเด้งแล้วทุกคน เฮ้ยเจ๋งอ่ะ Amazing เกิน Amazing เกิน จะเวอร์กันไปเปล่า ไม่ดีกว่าทุกคน ฉันว่านะ เก็บ โอเคแล้วก็ เอาหมีออกมาเอาหมีวางไว้ฝั่งนี้ดีกว่าทุกคน ป่า ออกก่อน ย้ายเตียงนิดนึง แต่เตียงไม่น่าอยู่ตรงนี้เลยนะคนถ้าวางไว้กลางบ้านมันก็ติดประตูอีกอะ คนอยู่ขอบๆเอ๊ะหรือว่า ไปเก็บ ย้ายที่ย้ายที่ เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ เพราะฉันสนุกนะทุกคนแต่ มันน่าจะมีอันนี้ด้วยป่ะทุกคนที่แบบ สามารถสร้างบ้านตามระยะตามที่ต้องการของตัวเองได้เลยอะไรเงี้ย เพราะฉันเห็นเหมือนตรงหน้าตรงดาวน์โหลดเกมมันสามารถทำอย่างนั้นได้ ป้าบ เหยียบอีกนิดนึง ทำไมเราไม่วางหมีก่อนวะ เห็นหมีหนูไหมเห็นหมีหนูไหม โอเค เห็นหมีหนูไหมเสร็จแล้ว ต้องประมาณนี้สินะ อุ้ยก็น่ารักอยู่เด้อ วาง หรือว่าควรมีเตาปิ้งขนมปังวางไว้ไอ้นี่ จะชอบโคมไฟตั้งโตนะน่าจะไม่ตั้งโคมไฟยาวส่วนอันนี้เหรอ วางแคสตัสแล้วกันทุกคน เอาไว้ตรงโซนทำงานนี่แหละ วิอีกข้างด้วยไหมเหลือพอดีเหลือพอดี เราตกแต่งบ้านแบบเรียบง่ายเลยทุกคนเพราะว่ามีเพียงแค่เท่านี้มีให้เพียงเท่านี้วิ ว่ะ เก็บดีกว่า นี่ คนส่วนใหญ่เอาไว้ทำงานปะ แล้วก็ต้องมีเก้าอี้สักตัว ไป เอ้ยค่อนข้างที่จะเลิศค่อนข้างที่จะเลิศอยู่ทุกคน ส่วนตู้ เปิดประตูเข้ามาแล้วเจอตู้แม่งเลยกันปะ กิ๊กอยู่ในตู้มันก็ต้องอยู่ใกล้เตียงนิดนึง ชูจะได้อยู่ใต้เตียง แฟนเก่าอยู่นอกระเบียงคนเลี้ยงเดินเรียงกันมา โอเคทุกคนเสร็จแล้วอันนี้คือบ้าน finish look ของเรา <laughs> ดูว่างๆไปบ้างเพราะว่าไม่มีอะไรนะเดี๋ยวรอซื้อของมาอีก ตึ้งอาจจะตัดมาเลยนะทุกคนอันนี้คือผลไม้แล้วโตแล้วทุกคนเราสามารถเก็บผลไม้เนี้ยแล้วเราสามารถไป ขายเจ๊เสื้อเหลืองได้วินั่นคืออะไรของฟรีนะทุกคนที่ลอยๆอยู่นี่คือของฟรี โอ้ยโดดไม่ถึง ป้าบ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะทุกคนฉันเห็นของฟรีฉันเก็บไปก่อนคนนี้จะเป็นคนขายรถทุกคนใช่คนขายรถ เดี๋ยวฉันขอเก็บมะเขือเทศก่อนนะทุกคนพอดีฉันกำลังทำ quest ภารกิจอยู่พอดี1 2 3 4 5มันได้วัชพืชมาตลอดเลยทุกคนแต่ฉันไม่รู้ว่าเอาวัชพืชไปทำอะไรดี เก็บหมดแล้วทุกคน ฉันขอดู quest หน่อยนะ ใช่ทุกคนเราจะมี quest ทำฉันต้องขายอีก900 200 490ฉันต้องขายให้เจ๊คนนี้490ขายสิ่งของ ถึงไหมถึงไหม ขาดอีก100อ่ะ quest จะเสร็จทุกคน ขายแม่งเลยอุตส่าห์เก็บมาได้ เอ้ยก็พอดีนี่ อุ้ยเสียดายส้มอ่ะ อุ้ย100 บาทพอดีเลยอะ thank you quest เสร็จแล้วทุกคนอ่ะ ขาดอีก200ช่างมันเถอะทุกคนตอนนี้ฉันก็จะมารีวิวอย่างอื่นแล้ว เช่น กิจกรรมต่างๆที่ฉันบอกไปก็คือเราสามารถไปฟาร์มเก็บของได้ทุกคน เช่นเก็บพุ่มเบอร์รี่นี้แล้วก็ อย่าตีต้นไม้มากเกินไปนะทุกคน ต้นไม้ต้องการพักผ่อน ต้นไม้ไม่ตายนะทุกคน แต่ต้นไม้ต้องการพักผ่อน นี่นี่นี่ ต้นไม้ก็ต้องพักเหมือนกันนะ สุดยอด very good คือฉันนึกว่าแบบตัดต้นไม้แล้วคือเราต้องปลูกต้นไม้ขึ้นมาใหม่เฮ้อเกมนี้คือต้นไม้ต้องพักการพักผ่อนนะทุกคน มีอะไรอีก ก็สามารถตกปลาได้ทุกคนแถวๆนี้แหละมีเหยื่อล่อปลาด้วย ค่อนข้างเจ๋ง ส่วนร้านค้าเราเปิดไปดูคือเติมเงินครั้งแรกได้รถ เวสป้าไหม หรือว่ารถอะไรวะ นี่สมาชิกเอานี้น่าจะเป็นพาร์ททุกคน หู ได้หัวใจฟ้า30รับทันเมื่อเปิดใช้งานรับทันที30หัวใจอุ้ย อาจจะคุ้มนะเนี่ยทุกคน ฉันคิดว่า99ก็คุ้มแล้ว7วันเลยนะ แล้วก็มีชุดนะทุกคนเกมเนี้ย ข้อดีคือไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหน คือตัวละครในเกมเนี้ยเราไม่สนใจเพศ ทุกคนอยากจะใส่ชุดผู้หญิง ชุดผู้ชายคือได้หมดเลยทุกคน อันนี้เกมนี้คือข้อดีเลยนะทุกคน คือแบบ โคตรจะเลิศ สมมุติว่า แต่ส่วนใหญ่ชุดผู้หญิงจะเป็นชุดแบบชุดแนวเดียวกันเลยนะทุกคน แนวเดียวกันนี่คือหมายถึงอะไร feel แบบพวกเดรส คือชุดที่แต่งได้แค่อย่างเดียว ถ้าเป็นชุดผู้ชายอะไรเงี้ยมันจะเป็นแยกส่วนประกอบแบบนี้ทุกคน ก็ผู้หญิงก็สามารถใส่ได้นะ ถ้าเป็นเครื่องประดับอย่างอื่นที่ไม่ใช่ชุด เรียกว่าอะไรดีอะใช้คำพูดฉันใช้คำพูดไม่ถูกอะคือ ชุดผู้หญิงมันจะติดเลย คือมันไม่สามารถแยกส่วนแล้วแบบ ถ้าจะเอาเสื้อออกมาอะไรเงี้ย แต่บางชุดก็มีนะทุกคน บางชุดมันก็มีกระโปรงแยก แล้วก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ทุกคนน่ารักมาก อยากได้อยู่นะอุ้ยอันนี้คืออะไรน้ำพุ โอ้อันนี้ก็จะเป็นรั้ว มีชุดด้วยทุกคน เป็นชุดหมี ชุดกบ ชุดใส่ในคฤหาสน์เป็นคุณหนูคุณชายอุ๊ ชุดนี้เหมือนอัสโมดิอุสจากเรื่องอิรุมะเลย อุ๊ย โอ้โห พิตตี้เวอร์ นี่กูกลายเป็นพิตตี้แล้วเหรอ oh my god อุ๊ย ชุดนี้น่ารักมากทุกคน อุ๊ย เหลืออีก1วัน อุ๊ย สามารถใช้ อ๋ออะ ถุงเท้าสามารถใช้อันนี้ซื้อได้ แต่ถ้าเป็นอันนี้ จะต้องใช้การเติมซื้อเท่านั้น 350ทุกคน 350ก็จะตกประมาณชุดนี้ประมาณ200บาททุกคน ดูน่ารักมาก ดูแบบเด็กน้อยวัยใสเวอร์ มีจักรยานยนต์ด้วยทุกคน จักรยานยนต์อ่ะ คันเนี้ย100บาท คันนี้100บาททุกคน แต่ฉันสนใจคันนี้เนี่ย ฉันอยากรู้ว่าเพื่อนนั่งได้ด้วยไหม คือแบบ feel พาหมาไปเดินเล่นอะไรเงี้ย เดี๋ยวฉันชวนเพื่อนฉันมาให้เล่นมาเล่นให้ได้ อันนี้ก็จะเป็นของเนาะ ดาวเนี่ยสามารถเอาไปซื้อของได้ ถ้าฉันจำไม่ผิดนะ สามารถใช้ไอ้ฟ้าฟ้านี่ซื้อได้ด้วย แต่ฉันไม่รู้นะว่าเราจะไปหาไอ้ฟ้าฟ้ามาจากไหน กดดูสิ ใช้เพชร ใช้เพชรเติมซื้อ สุดยอด อ๋อ จริงๆมีอันนี้ด้วยทุกคน กาชา นี่ทุกคน กาชา เราจะได้กาชาจากไหน เติมสิครับ เติมสิครับทุกคน นี่ มีทั้งชุดผู้ชายชุดผู้หญิง อันนี้ก็จะเป็น คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้คืออะไร อาจจะเป็นตกแต่งบ้านทุกคน เห็นฉันเห็นเปียโน อันนี้ก็จะเป็นการจับรางวัลทุกคน อันนี้น่าจะเป็นชิ้นแบบแยกส่วนนิดนึง มีผมป๊อป ภาพจำยังชัดเจน อันนั้นป๊อปปังกูลทุกคน อันนั้นป๊อปปังกูล อุ้ย อันนี้ก็มีของที่ใช้เพชรฟ้าในการสุ่มเหมือนกันนะ โอ้ my god คือได้แน่ๆ แต่ไม่รู้ว่าได้อะไรทุกคน ใช่แบบกระโปรง อ๋อแฟชั่นอันนี้เหรอ ที่เป็นกางเกงข้างในแล้วก็เป็นกระโปรงวิแฟชั่นนี้เลิศนะทุกคน มีแว่นด้วย แต่ฉันอยากได้แว่นแบบเด็กเนิร์ดอ่ะ ฉันชอบแว่นเด็กเนิร์ดมาก ฉันหาอยู่ทุกคน ทุกคนอยากเห็นหน้าฉันชัดๆไหม จริงๆตอนต้นคลิปฉันก็เปิดไปแล้วเนาะ ฉันใส่เป็นฟิลเตอร์ตาดำมาทุกคน ถ้าใครอยาก add เพื่อนในเกมนี้ฉันมา ฉันชื่อมีหมอเลย ฉายาคนนอนดึกเศร้าซึมคนหูเพี้ยน UID ก็ข้างล่างเลยทุกคน เดี๋ยวฉันไปคัดลอกทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกัน ถ้าไม่ลืมนะ ถ้าไม่ลืมนะ สำหรับคลิปนี้เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายครับ อุ้ยไม่ ก่อนที่เราจะจากกันไป ฉันก็อยากจะพูดนะว่า อยากให้เกมมันพัฒนาขึ้นอีก ก็คือทุกคนอ่ะ อาจจะเห็น ข้อดีที่ฉันพูดไปคือเกมมันมีอะไรให้ทำหลากหลายมาก แต่ข้อเสียเลยก็คือ เดี๋ยวฉันพาทุกคนไปดู แป๊บนึงนะ อยู่ไหนนะ แป๊บนึง ฉันหาไม่เจอ อ๋อ นั่นไงเจอแล้ว ทุกคน โอ๊ยน้ำมูกไหลอะ ทุกคนเห็นน้ำตรงนี้ไหมทุกคน ใช่ทุกคน เราไม่สามารถลงน้ำได้นะ คือถ้าเกมทำมาดีกว่านี้ มีระบบ เรียกว่าไม่ใช่ทำได้ดีกว่านี้ คือพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ จนสามารถมีระบบว่ายน้ำ สามารถเดินบนน้ำได้ นี่คือฉันถือว่ามันจะเป็นการพัฒนาที่ยอดเยี่ยมมาก ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือ ขโมยได้ปะ มันขโมยไม่ได้นะทุกคน ถ้าแบบสมมติว่า เจ้าของเรียกรถกลับเนี่ย รถมันก็จะหายไปเลย <laughs> อะไรเงี้ย มันก็เลยแบบฉันเป็นสายชอบขโมยไง มันก็สามารถเรียกกลับมาได้เลยแบบนี้ทุกคน มันรู้สึกไม่มันเท่าไหร่ แล้วก็ <laughs> จริงๆอ่ะ ทำเอฟเฟกต์กระเฉาะให้หน่อยได้ไหม <laughs> ฉันเป็นคนชอบทำแบบเนี้ย ก็คือจริงไอ้เรื่องเนี้ยคือไม่ค่อยอยากแบบพัฒนามากเท่าไหร่แต่อยากให้พัฒนาเรื่องระบบน้ำมากกว่าว่าแบบอยากให้มันว่ายน้ำได้หรือเดินบนน้ำได้มันจะรู้สึกว่ามันไม่ติดขัด ไปกว่านี้ ฉันชอบนะฉันชอบนะเป็นเกมที่ฉันน่าจะเล่นเรื่อยๆเลย แต่ พูดเลยว่า Hay Day ฉันจะไม่เลิกเล่น Hay Day เด็ดขาดเพราะว่าอะไรตอนนี้ฉันเป็นหัวหน้าหมู่บ้านทุกคนเพื่อนของฉันคาดหวังในตัวฉันอยู่ว่าฉันจะเล่นม้าได้อย่างสมศักดิ์ศรีนะฮะทุกคนฉันต้องไปเล่นม้า ชอบม้าชอบม้ารูปร่างหน้าตาอย่างเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่อะชอบม้าชอบม้า โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจริงๆไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับ